มาครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ที่ นี่แหละครับ ซุปบางไหนลูกสาวโอ้ยบ่กิงปิงครับ มื้อนี้อยู่ที่ลพบุรีครับโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับพี่น้องเด้อมาครับน้องตอนนี้อีหลากันมาซอยขายตั๋วนะครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้งานใหญ่มาครับคนหลายหลายครับพี่น้อง
นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะทางด้านเวทีกลางกองอำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะคะเราจะพบกับ
มื้อนี้งานใหญ่หลาย คนมหาศาลครับมื้อนี้ นะครับ
การประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งงานฤดูหนาวครั้งที่สองประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ลูกสาว แพ็คคู่ครับมาแพ็คคู่ครับ
ในวันนี้นะคะเป็นวัน
กับพี่หมอนนะจ๊ะ
รอบคัดเลือกวันสุดท้ายนะคะเก้าธันวาคม
ซื้อแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะได้พบกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมและโรงเรียนสนามชัยเขตจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อ
สนุกสนานแน่นอนค่ะวันนี้
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ขอให้ทุกท่านที่ได้ยินเสียงยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะคะรอได้เลยนะคะรับชมนะคะการแสดงนะคะจากทั้งสองโรงเรียนในรอบคัดเลือกดาวรุ่งลูกทุ่งงานฤดูหนาว
นะครับอีหลากันมาซอยจะทางเจ้าภาพเพิ่นขายบัตรนะครับพี่น้อง
ครั้งที่สองประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมและโรงเรียนสนามชัยเขตจากจังหวัดฉะเชิงเทราอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
บรรยากาศก็ เอาจะคึกคืนจักน้อยนะครับอยู่ทาง ลพบุรีเฮานะครับพี่น้อง หน้างานมื้อนี้โอ้ คนหลายครับพี่น้องคนหลายครับโอ้ละอ่อนซ้อนคนนะครับพี่น้องคนมาหลายหลาย คนก็รอเขาเพราะว่าทำการแสดงสองทุ่มถึงตีสองนะครับพี่น้องสองทุ่มถึงตีสองนะครับนี่เพิ่นเปิด เริ่มแล้วครับเริ่มให้เข้าแล้วเริ่มให้เข้าในงานแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมแล้ว ลูกสาวก็มานั่ง ขาจำหน่ายตั๋วซอย เจ้าภาพเพิ่นนะครับพี่น้อง จะ เฮ้ยนะครับพี่เจ้าลูกสาว เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องถ้าเห็นคลิปแล้วก็มาได้ครับพี่น้องเด้อ มาหาลูกสาวหลายๆครับ มื้อนี้ ม่วนคือเก่าครับพี่น้อง บัตรราคา หนึ่งหกศูนย์นะครับพี่น้องก็ถือว่า ถือว่าบ่แพงครับพี่น้องราคา มาตรฐานครับตั้งถ้าพูดถึงว่าถ้า โซนต่างจังหวัดนะครับพี่น้อง แต่มันก็ยัง ยังเว้นอยู่ครับ เพราะว่างานมันก็หลายอย่าง มางานมันก็มีหลายอย่างครับ กิจกรรมเยอะแยะนะครับ กิจกรรมเยอะหลายขนาดกิจกรรมนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็มีกิจกรรมอยู่ ตรงนี้ก็ มีกิจกรรมเหมือนกันครับ เป็นการแสดงของน่าจะเป็นของน้องๆนักศึกษานะครับในอ่าลำเมื่อกี้ ที่ผ่านไป
ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะคะค่ำคืนนี้ได้
ลูกสาวก็นั่ง นั่งรอนะครับ ลูกสาวกับพี่หมอนแล้วก็นั่งรอนั่งรอ
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นวงเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวรับรองว่ามาสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะเมื่อตั้งอกตั้งใจมาแล้วมาชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้อย่ามัวลังเลใจนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ลานคอนเสิร์ตกันได้เลยหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะคะบัตรเข้าสู่ลานคอนเสิร์ตนะคะแบ่งเป็นสองแถวนะคะชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถวนะคะ
นั่งรอ นั่งรอ เอฟซี นะครับ กินข้าวไหม กินข้าวไหม ยังไม่ได้กินข้าวครับลูกสาวก็ได้ ยังบ่ได้กินข้าว
ชายแถวซ้ายหญิงแถวขวานะคะ มีกระเป๋าเปิดกระเป๋ารอเจ้าหน้าที่เลยนะคะท่านใดนะคะ
เออ <laughs> มาจอบจอบไทย จอบไทยจอบไทยแล้วก็ไป
มีตาปั๊มโชว์ตาปั๊มนะคะมีบัตรยื่นบัตรนะคะอาหารการกินนะคะนำเข้าได้นะคะยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะห้ามนำเข้านะคะบุหรี่ไฟฟ้านะคะห้ามนำเข้านะคะ
เข้างาน เข้ามาในพื้นที่ก็ เข้ามาในพื้นที่ก็
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะขึ้นทำการแสดงสองทุ่มนะคะ
อ่าเสียค่าบริการยี่สิบบาทนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วก็
เล่นยาวยันตีสองนะคะสองทุ่มถึงตีสองนะคะ
อ่า จ้างซื้อซื้อตั๋วสาวน้อยอีกร้อยหกสิบนะครับมื้อนี้ก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบคะแนน ครบจบครับพี่น้อง
เสียงจากเวทีทำการแสดงและสุดยอดครับสำหรับเวลาในฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เสียสละเวลามีค่าครับมาให้ร่วมสนุกใจกับพวกเรา
เสื้อโฮส
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาในสไตล์
เสื้อโฮส เสื้อโฮส
หมอลำเพลินนะครับซึ่ง เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเป็นทีมงานระเบียบวาทะศิลป์อันนั้นศาสตร์ศิลป์อีกศาสตร์ศิลป์หนึ่งครับเป็นลำเพลินของขอนแก่นจะอินบ่อยไปหน่อยนะครับแต่ลำเพลินเราจะใส่อย่างเดียว
ก็ ช่องจำหน่าย
ปกติแล้วนะครับทางทีมงานผู้จัดบอกว่าให้เวลาเราสองทุ่มตรง
อ่าช่องจำหน่ายตั๋วก็ อาจจะแคบๆจักหน่อยนะครับ
นะครับแต่ด้วยประสานกับท่าน
เตี้ยๆจักหน่อยนะครับเห็น
ทางทีมงานผู้จัดนะครับ
ต้องย่อลงจักหน่อยครับถ่ายคลิป
ท่านนายกนะครับคณะผู้จัดงานก็เลยบอกว่าขอเวลาให้
ผู้ใดซื้อตั๋วแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยครับ
เวทีการทำประกวดด้านหน้าของเวทีหมอลำนะครับเดี๋ยวจะ
ตอนนี้ทางหน้างานเพิ่นก็พร้อมแล้ว
เสียงไม่รู้จะไม่ได้ยินก็เลยถึงเวลาสองทุ่มสิบห้าเนาะ
เอฟซี อยู่ใกล้ๆก็มาเด้อครับเด้อพร้อมแล้วครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ตรงสนามกีฬาครับพี่น้อง
นะครับสองทุ่มสิบห้าเรามีนัดกันที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับว่าเวลาตอนนี้ทีมงานเราพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วแต่นะครับเนื่องด้วยการประสานของทาง ทีมงานทั้งสองทีมนะครับก็เลยต้องขอยืมเวลาเพราะฉะนั้นนะครับฝากลูกๆเด้อทีมงานกลับมาเวทีกันนะครับให้จะใช้เวทีในการประกวดลูกนะครับรีบรับเวลาเพราะหมอลำจะขึ้นที่เวลาสองทุ่มสิบห้าเดี๋ยวเสียงมันจะไปประสานเสียงกันมันจะฟังไม่รู้เนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ฝากพี่น้องเร่งรัดเวลานะครับเพราะเวลาของเราก็มีจำกัดด้วยเช่นกันนะครับและเอาใจ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องตอนนี้ในวิกเกือบจะเต็มแล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกก็รีบเร่งไวๆเข้าสู่ภายในเหลือเวลาอีกไม่กี่อึดใจครับอีกประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีเวลาอยู่ที่จะเข้าสู่ภายใน
หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อย
เรามีบริการโต๊ะเก้าอี้นะครับอยู่ข้างในนะครับเอ่อสำหรับพี่น้องเราที่เดินไปมานะครับแล้วเจอกันนะครับเวลา
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะคะตอนนี้ต้องขออนุญาตเร่งรัดเวลาสักเล็กน้อยนะคะเนื่องจากทางเวทีตรงข้ามนะคะก็จะเริ่มทำการแสดงเช่นกันนะคะ
สองทุ่มสิบห้านะครับอนุญาต นะครับและส่งไปทางเวทีกลางนะครับให้กับพี่น้องที่รีบนะครับที่ บริเวณ เวทีกลางด้านหน้านะครับเดี๋ยวทางเครื่องเสียงจะอนุญาตเราไปเดี๋ยวน้องๆจะมีอาหาร
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีและก็ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านสู่งานการประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งนาฤดูหนาวครั้งที่
ประกวดร้องเพลงแล้ว เพราะฉะนั้น เราขออนุญาต เสียงส่ง
วันนี้ก็ประกวดดาวทุ่งลูกทุ่งฤดูหนาว
สอง ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเป็นรอบคัดเลือกค่ะ ซึ่งจะมีโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐม
ทางนี้ก็มีงานนะครับ งานประกวด
และโรงเรียนสนามชัยเขตจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้นะคะท่านคณะกรรมการของเรานะคะทั้งสามท่านนะคะ
หันหน้า
ท่านแรกนะคะ นายวรวิทย์คำพฤกษ์ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม
เวทีประกวดหันหน้าใส่กันครับ
อดีตครูผู้ก่อตั้งวงดนตรีวงลูกทุ่ง
เวทีสาวน้อยนะครับหันหน้าอวยใส่กันนะครับพี่น้อง
โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย โรงเรียนโคกสลุงวิทยารวมถึงเป็นผู้ประพันธ์เพลงนะคะ ให้กับศิลปินหลาย ๆ ท่าน ท่านที่สอง ท่านที่สองนะคะ นายสราวุธภูแกดำนะคะ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็กำลังเดินทางมานะคะ และก็อีกท่านหนึ่งนะคะ นายพานวัฒน์พาบุตรนะคะ ทั้งสองท่านนะคะก็เป็นครูนะคะผู้ก่อตั้งนะคะ โรงเรียนอขออภัยค่ะวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูพานุวัฒน์นะคะ จาก โรงเรียนวัดพานิชธมิการามนะคะ ก็เป็นครูดนตรีซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นครูพิเศษจากโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์นะคะ
จอบ
ไม่ว่าจะเป็นวงลูกทุ่งนะคะหรือวงสตริงนะคะ
จอบซ่องกันเนี่ยซ่องกัน จอบซ่องกัน
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะ นายสราวุธภูแกดำนะคะครูโรงเรียน
จอบซ่องกันซ่องหากันแล้วแคบคักหลาย
ลังสน วิทยานะคะ ผู้ก่อตั้งวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ รวมถึงเป็นนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโคกสลุงวิทยา
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันติดตามกับ
รายการชิงช้าสวรรค์คอนเทสนะคะ ท่านก็ได้ไปร่วมนะคะ
คลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีคร
และความภาคภูมิใจของชาวลพบุรีค่ะ
ับ
ก็เป็นรายการกิ๊ก